สวัสดีค่ะพบกับคลิปรีวิวกระเป๋าจากบริษัทแทนสินผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องหนังจระเข้แท้คุณภาพส่งออกระดับโลกนะคะวันนี้เนี่ยแทนสินมีงานเครื่องหนังสวยๆมาแนะนำนะคะก็จะเป็นในหมวดหมู่ของกระเป๋าสตางค์ที่ใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายน้องต้องแจ้งก่อนเลยว่าแทนสินของเรานะคะเป็นโรงฟอกเป็นโรงเย็บเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายทุกชิ้นแน่นไปด้วยคุณภาพบอกแบบนี้แบบไหนยังไงเรามาดูกันดีกว่าเริ่มที่ชิ้นแรกก่อนเลยงานมาตรฐานค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทสำหรับกระเป๋าสตางค์ ยู เอส ราคาน่าตกใจเอ๊ะหนังแท้หรือเปล่าห้าร้อยห้าสิบคุณลูกค้าคะ ตัวนี้เนื่องจากของเราเนี่ยเป็นโรงฟอกโรงเย็บนะคะมีโรงงานและมีฟาร์มเลี้ยงจระเข้ของเราเองทำให้ตัวนี้เนี่ยเราสามารถควบคุมต้นทุนวัตถุดิบได้ในราคาที่ดีมากตัวนี้มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ละชิ้นแต่ละใบนะคะ ไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นงานหนังแท้ตัวนี้ก่อนเลยสีดำและน้ำตาลอันนี้เขาเป็นงานหนังกระดูกนะคะเป็นงานหนังกระดูกจระเข้สายพันธุ์เคแมนนะคะสายพันธุ์เคแมนเส้นกระดูกจะสวยเด่นเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เราจะเน้นเป็นงานคลาสสิกดำและน้ำตาลสวยแล้วก็ใช้ได้จริงๆรุ่นนี้ด้านในจะเป็นซับหนังวัวอย่างดีเรามาดูกันทีละใบเริ่มที่สีดำสิบเอ็ดช่องบัตรคุณลูกค้าค่ะใส่บัตรได้มากกว่าสิบเอ็ดใบอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นช่องบัตรทึบช่องบัตรใสเรียกได้ว่าครบครันค่ะมาพร้อมกับสองช่องแบงค์แบบนี้เลยกระซิบนิดนึงลูกค้าอะไรใส่เป็นหนังได้อย่างด้านหลังตรงนี้นะแทนสินใส่เป็นหนังมาเลยค่ะ นะคะใส่เป็นหนังมาเลยสีน้ำตาลก็เช่นเดียวกันนี่ งานกระดูกสวยๆแบบนี้ราคาเบาๆค่ะเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น รุ่นนี้ฮิตสุดรุ่นนี้ฮอตมากคุณลูกค้าสนใจตัวนี้แจ้งหนูนะทีนี้ ตัวนี้เป็นงานกระดูกเป็นตัวนี้เป็นงานกระดูก ลายยังไม่โดนใจคุณลูกค้าดูตัวนี้ของหนูไหมคะหนูมีเป็นลายทองด้วยนะถือว่าเป็นหนังส่วนที่แพงที่สุดของจระเข้เลยก็ว่าได้ได้ลุคเรียบหรูดูดีกับงานหนังท้องลายเรียบๆแบบนี้ตัวนี้นะคะเป็นหนังส่วนท้องลวดลายสวยงามทุกใบและอย่างที่หนูแจ้งไป เนื่องจากว่าเป็นงานหนังแท้แต่ละใบเขาจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ละใบเขาจะไม่เหมือนกันเชื่อหนูเถอะค่ะว่านอกจากใบที่หนูนำมารีวิวดำสองน้ำตาลสองตัวนี้แล้วเนี่ย ด้านหลังนะคะ ลายสวยๆอีกมากมายเลยค่ะ ตัวนี้ด้านนอกจะเป็นลายเรียบๆเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูทีละใบแบบนี้นะคะ นี่เลย ตัวนี้เป็นงานหนังท้องสีน้ำตาลเหมือนกันด้านในจะเป็นซับหนังอย่างดี สิบหนึ่ง ช่องบัตร รุ่น ห้าร้อยห้าสิบ และรุ่นนี้ แปดร้อยห้าสิบ จะต่างกันที่ลวดลายด้านนอกเลย คุณลูกค้าชอบเรียบๆจัดได้เลยค่ะ แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนี่เลยกลางกลางกลางเลยกลางเลยกลางเลยนี่กลางเลยอีกหนึ่งใบอีกหนึ่งใบอีกหนึ่งใบ สวยถูกใบสวยถูกใบสวยถูกใบงานหนังงานหนังเดี๋ยวน้องขออนุญาตให้ดูใกล้ๆงานหนังจริงๆค่ะตัวนี้สวยมากแปดร้อยห้าสิบเท่านั้นชอบเรียบๆจัดได้เลยนะคะมีดำและน้ำตาลค่ะทีนี้ พูดถึงหนังจระเข้ทั้งทีส่วนที่เด่นที่สุดของจระเข้เลยเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนโหนกของเขาที่อยู่ช่วงท้ายทอยเป็นมงกุฎของเขาตัวนี้เรามีเช่นเดียวกันติดโหนกติดโหนกนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นลายโหนกสวยๆกับจระเข้สายพันธุ์เคแมนค่ะหนึ่งตัวทำได้หนึ่งใบนะคะตัวนี้หนูมีตัวอย่างสีดำหนึ่งชิ้นน้ำตาลหนึ่งชิ้น คุณลูกค้าดูแบบนี้ เมื่อเทียบกันนะคะดำและน้ำตาลโหนกเขาไม่เหมือนกันนี่คืองานธรรมชาติจริงๆนี่คืองานธรรมชาติจริงๆนะคะเขาจะไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลายสวยมากอันนี้ด้านหน้าเรามาดูกันด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นเส้นเรียงตัวทีนี้เรามาดูตอนกลางนี่ หนึ่งใบตรงนี้นะคะด้านนอกจะเป็นหนังจระเข้เต็มชิ้นเลยค่ะจะไม่มีรอยต่อใดๆทั้งสิ้นสวยมากเกินราคาค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย เท่านั้น หนึ่งพันสี่ร้อย อันนี้คุ้มจริงๆหนูบอกเลยหนูบอกเลยอ่ะด้านในด้านในก็จะเป็นซับหนังเกรดดีเกรดเดียวกันจริงๆค่ะจะสังเกตได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่น ห้าร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบ หรือว่า หนึ่งพันสี่ร้อย บาทด้านในเป็นซับหนังเกรดดีเกรดเดียวกันแต่ละรุ่นแต่ละใบจะต่างกันที่ลวดลายด้านนอกเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าค่ะซื้อของจากโรงงานอันนี้น้องบอกเลยว่าเป็นต้นทุนจริงๆของเราอย่างตัวนี้นะรุ่นนี้นะบางใบบางชิ้นต่ำกว่าทุนด้วยนะช่วงนี้ คุ้มมากค่ะใครกำลังมองหากระเป๋าสตางค์สวยๆดีๆใช้คุณลูกค้าตัวนี้สนใจตัวไหนแจ้งเราเข้ามาได้เลยทีนี้ ถ้าเป็นรุ่น ยู เอส เนี่ยอาจจะต้องธนบัตรเขาจะโดนพับธนบัตรเขาจะโดนพับเขาอยู่ไม่สบายเขาอยู่ไม่สบายคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าเป็นคนที่ไม่ชอบพับธนบัตรไม่ชอบให้ธนบัตรยับคุณลูกค้าคะหนูมีเป็นงานสองพับด้วยนะคะงานสองพับตัวนี้เนี่ยจะมาในงานหนังส่วนท้องอย่างที่น้องบอกไปเขาจะเป็นส่วนที่แพงที่สุดในงานหนังจระเข้หนูมีเป็นสีดำและน้ำตาลค่ะสองสีคลาสสิกดูด้านในกันดีกว่าดำและน้ำตาลเป็นแบบไหน ด้านนอกก็จะเป็นหนังจระเข้เต็มชิ้นแบบนี้ ด้านในค่ะจะเป็นซับหนังเดี๋ยวน้องให้ดูลายหนังใกล้ๆ สวยมากนะคะ สวยมากหนูบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลวดลาย ความประณีตในการตัดเย็บนะคะ ความประณีตในการตัดเย็บรวมถึงวัตถุดิบที่ใช้ เราคัดมาแล้วทั้งสิ้น อย่างงานด้ายที่เราใช้เย็บนะคะ ตัวนี้จะเป็นด้ายนำเข้าเกรดที่ใช้กับเครื่องหนังโดยเฉพาะแบบนี้เลย ตัวช่องบัตรต่างๆ คุณลูกค้าหยิบบัตรเข้าหยิบบัตรออกได้อย่างสบายเฉิบนะคะหนึ่งชิ้นใช้กันยาวๆเจ็ดร้อยห้าสิบสุดจะคุ้มเลยคุณลูกค้าสำหรับใบยาวตัวนี้ดำและน้ำตาลดูเป็นดำหรือน้ำตาลแจ้งหนูได้เลยนะคะ ทีนี้ ตัวนี้ตัวนี้เขาจะไม่มีช่องทรงช่องซิปนะคะ อาจจะใส่ลงใส่เหรียญใส่เครื่องรางของขลังลำบากคุณลูกค้าขาหนูแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่า นี่ รุ่นนี้คือซิปรอบ งานซิปรอบตัวนี้ใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย เรียกได้ว่าคุณผู้หญิงใช้ได้คุณผู้ชายใช้เท่ค่ะนะคะ ปกติแล้วงานเครื่องหนังส่วนใหญ่เขาจะเป็นงานที่ค่อนข้างจะยูนิเซ็กซ์นะคะยูนิเซ็กซ์ใช้ได้ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงเลย รุ่นนี้น่าสนใจค่ะ เป็นกระเป๋าใบยาวซิปรอบนะคะ เป็นใบยาวซิปรอบ อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่เป็นไซส์ใหญ่ราวๆแปดนิ้วคุณลูกค้าหน้ากว้างแปดนะคะ แล้วก็สูงสี่แบบนี้เลย ตัวนี้ด้านในด้านใน ซิปลื่นมาก กระเป๋าตังซิปต้องลื่น กระเป๋าตังซิปต้องลื่นเขาบอกว่าใช้กระเป๋าตังซิปไม่ลื่นเดี๋ยวการเงินติดขัดเนาะเออการเงินจะได้แบบลื่นไหลอืมลื่นไหลไหลไหลมาเทมาไหลมาเทมาต้องตัวนี้ รุ่นนี้ค่ะเป็นยี่สิบช่องบัตรเล็กสามช่องบัตรยาวนะคะสามช่องบัตรยาวสองช่องแบงค์และหนึ่งช่องซิปถ้าคุณลูกค้าดูด้านในเนาะให้ดูแบบนี้นะคะให้ดูด้านในตัวนี้เนี่ยจะเป็นซับหนังทั้งหมดเลยยิ่งผนังด้านข้างจะเป็นงานหนังทั้งหมดอะด้านในแหวกตรงนี้เข้าไปเป็นงานหนังทั้งหมดนะคะด้านนอกตรงนี้นี่แบบนี้แบบนี้ที่เห็นชัดๆใช้หนังแบบไหนตัวนี้เป็นหนังแบบเดียวกันทั้งหมด ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทด้านนอกเป็นจระเข้เต็มชิ้นจระเข้แท้ๆดูลายเลือกลายหลังบ้านได้นะคะถ้าเข้ามาขอดูลายได้นะคะตัวนี้หนูจะมีหลายลายอะอย่างตัวนี้ใบแรก อะไหล่เงิน ใบที่สอง อะไหล่ทองใบที่สองอะไหล่ทองใบที่สองอะไหล่ทอง ใบที่สามใบที่สามใบที่สามอันนี้อะไหล่เงินอะไหล่เงินอะไหล่ทองลองทักเข้ามาสอบถามได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเหมือนเดิมเราเน้นงานคลาสสิกเน้นงานคลาสสิกซื้อหนึ่งใบใช้ยาวๆจัดไปดำน้ำตาลค่ะคุณลูกค้าค่ะหนูมีดำและน้ำตาล นะคะสีน้ำตาลหนูก็สวยนะสีน้ำตาลหนูก็สวยเป็นคนแบบสว่างขึ้นมานิดหนึ่งสีน้ำตาลเหมือนเดิมเลยอะไหล่เงินและอะไหล่ทองค่ะ อะไหล่เงินและอะไหล่ทองไหนดูด้านน้ำตาลหน่อยด้านในเป็นแบบไหนนะ ด้านในยี่สิบช่องบัตรแน่นๆแบบนี้เลยนี่เลยแน่นๆแน่นๆใส่บัตรได้เยอะใส่แบงค์ได้เยอะรุ่นนี้ใส่มือถือได้นะคะใส่มือถือได้จริงๆรุ่นนี้ใส่มือถือได้ด้วยรุ่นนี้ใส่มือถือได้ด้วยแค่พันสองเท่านั้นคุณภาพคุณภาพราคาดีนะคะสนใจเป็นตัวนี้แจ้งหนูได้สนใจเป็นตัวนี้แจ้งหนูได้ทีนี้ ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ตัวนี้จะก็จะเรียบเรียบก็จะเรียบเรียบนอกจากตัวพันสองแล้วนะคะเรายังมีรุ่นที่เพิ่มสายคล้องเข้ามาด้วยอันนี้จะเป็นสายคล้องซิปรอบสายคล้องไซส์ และฟังก์ชันการใช้งานด้านในจะเป็นเหมือนกันเลยจะเป็นแบบเดียวกันเลยจะเป็นแบบเดียวกันเลยจะเป็นแบบเดียวกันเลยต่างกันที่รุ่นนี้เราเพิ่มสายคล้องเข้ามาเท่านั้นเลยค่ะเท่านั้นเลย หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทราคาดีราคาเดียวซิปรอบสายคล้อง หนึ่งพันสองร้อย ซิปรอบ หนึ่งพันสองร้อย สนใจตัวไหนแจ้งหนูได้เหมือนเดิมนะคะสีดำอะไหล่ทองค่ะสีดำอะไหล่เงินนะคะและน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลอะไรสวยน้ำตาลอะไหล่ทองลายแบบนี้เนี่ยน้องมองว่าเลิศนะซ้ายหน้าและหลังเหมือนกันสวยๆแบบนี้เลยค่ะนี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทสีน้ำตาลอะไหล่ทองและสีน้ำตาลอะไหล่เงิน ตัวสายถอดเข้าถอดออกได้ นะคะถอดเข้าถอดออกได้แล้วเป็นลายหนังจระเข้แบบนี้ทั้งหมดตัวกระเป๋าอะค่ะด้านในเป็นซับแบบไหนตัวสายซับหนังแบบนั้นเลยสวยมากพันสองเท่านั้นดูเป็นพันสองตัวไหนแจ้งหนูได้เลยนะคะยังไม่หมดยังไม่พอกระเป๋าสตางค์เนี่ยจะมีเป็นรุ่นแบบเลิศๆด้วยจริงๆแทนสินจะมีงานที่หลากหลายมากๆถ้าคุณลูกค้านะคะบังเอิญมาเจอคลิปนี้สนใจเป็นงานชิ้นไหนดีไซน์ประมาณไหนทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะทักเข้ามาสอบถามกันได้ หนูขอนำเสนอเป็นดีไซน์แบบเลิศเลิศสักหนึ่งรุ่นเป็นตัวอย่างออเดิร์ฟออเดิร์ฟนะคะเพราะว่าเรามีหลากหลายเรามีหลากหลายรุ่นนี้เลยเป็นกระเป๋าสตางค์แบนแบน Hermès เบียนตัวนี้รุ่นนี้นะคะมาในหน้ากว้างเกือบห้านิ้วนะคะแล้วก็สูงอยู่ราวๆสามนิ้วครึ่งเป็นกระเป๋าสตางค์แบนแบนลูกค้าชอบงานแบนแบนใช้ง่ายๆจัดเลย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทความพิเศษของรุ่นนี้นะคะอะไหล่ตัว H ด้านหน้าเนี่ย เป็นงานคัดเกรดมาเลย ด้านในเปิดเข้ามาปั๊บก็จะเป็นซับหนังและตกแต่งด้วยหนังจระเข้แบบนี้ นะคะ แบบนี้แบบนี้ สี่ช่องบัตรเล็ก สี่ช่องบัตรใหญ่ หนึ่งช่องซิปและหนึ่งช่องแบงค์ใช้ง่ายและหนังสวยมาก ไม่ว่าจะเป็นสีเทา สีเนวี่ค่ะ อันนี้เป็นลายกลางท้องด้วยนะ สีเนวี่ สีน้ำตาล เทาเนวี่น้ำตาลหรือว่าน้ำเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทุกชิ้นที่กล่าวมาทั้งหมดเราจัดส่งฟรีเลยค่ะนะคะ ช่วงนี้ถือว่าช่วยๆกันไปนะคะพันสี่สวยทุกสีดีทุกชิ้นดูเป็นงานชิ้นไหนตัวไหนคะเข้ามาได้นะคะ กระเป๋าตังไปบางๆเบาๆเอ๊ะมีกระเป๋าตังอย่างเดียวหรือเปล่าแทนสินด้านหลังอุ้ยมีกระเป๋ามีกระเป๋าผู้หญิงอย่างเดียวหรือเปล่าคุณลูกค้าคะหนูมีงานเข็มขัดด้วยนะ งานเข็มขัดนะคะ ไม่ว่าจะยีนจะสแล็กใส่ทำงานใส่เที่ยวหล่อเท่ทั้งหมด หนูจะมีหลายแบบ แต่วันนี้เนี่ยขออนุญาตนำเสนอเป็นงานโปรดีโปรเด็ดดีกว่า ตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้ก่อนเลยนะคะ อันนี้มาในหน้ากว้าง หนึ่งจุดห้า ยาว สี่สิบแปด แบบไม่รวมหัว ตัวหัวจะเป็นหัว auto lock สแตนเลสเกรดดี เอวเท่าไหร่ก็ใส่ได้ไม่ต้องเจาะรูที่เข็มขัดนะคะ เข็มขัดเนี่ย ด้วยความที่เป็นหนังจระเข้แท้อูจะไปเจาะรูหนูเสียได้ คุณลูกค้าขาโชว์ลายสวยๆตลอดเส้นแบบนี้เลย กว้าง หนึ่งจุดห้า นะคะ ยาว สี่สิบแปด แบบไม่รวมหัว วันนี้คลิปนี้ขอเปิดงานโปรก่อนเลย ตัวนี้นะคะ เป็นหนังจระเข้เคแมน ผ่าครึ่ง เส้นละ แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ตลอดแนวเส้นเข็มขัดน้องโชว์ให้ดูแบบนี้ แบบนี้ สวยทั้งเส้น สวยทั้งเส้น ด้านหลังเป็นหนังวัวเต็มเส้นนะคะ จะไม่มีรอยต่อเลือกหนังวัวเกรดดี ผืนใหญ่ๆ ลงแพทเทิร์นยาวๆแบบนี้เลย แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ย้ำตรงนี้ว่าจัดส่งฟรีนะคะ สนใจรับแจ้งหนูได้ สายพันธุ์เคแมนค่ะ คุณลูกค้า สายพันธุ์เคแมน ตัวนี้เนี่ยลายเส้นลายกระดูกของเขาจะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ ผิวเขาจะเป็นเอกลักษณ์มากๆ เราจะมีเป็นตัวท็อป เรียกว่าตัวท็อปเลยค่ะ เรียกว่าตัวท็อปเลย อย่างสีแทน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รุ่นนี้เดี๋ยวหนูเทียบกันให้ดู เคแมนผ่าครึ่งและเคแมนเต็ม สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เรามีจัดจำหน่าย คุณลูกค้าสนใจพกจระเข้คาดเอวไว้ คุ้มครองคุ้มภัย เรียกโชคเรียกทรัพย์ แจ้งได้เลยนะคะ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และ แปด ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ทีนี้ งานกระดูกผ่านไปหนูขอโชว์งานเรียบๆได้ลุคเรียบหรูดูดี เอาไว้ใส่กับสแล็กหล่อๆใส่กับยีนเท่ๆเนาะหนูมีตัวนี้ค่ะ เราอ่าตัวนี้เขาเป็นเข็มขัดท้องปล้อง เข็มขัดท้องปล้องเนี่ยน้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นราชาเลยนะ ถือว่าเป็น king เลยนะ ถือว่าเป็น king ของบรรดาเข็มขัดเลย อันนี้หนูมีสีน้ำตาลและดำเดี๋ยวหนูขออนุญาตโชว์สีน้ำตาลก่อนละกันนะคะเส้นเข็มขัดค่อนข้างยาวนะคะถือถือเยอะไม่ไหวเอาทีละสีเอาทีละสีสีน้ำตาลก่อน ตัวสีน้ำตาลตัวอย่าง อันนี้ตัวอย่างทั้งห้าเส้นน้องรูดให้ดูแบบนี้ สวยทุกเส้น งามทุกเส้นเป็นลายตารางงามๆและด้านหลังทุกเส้นนะคะ เป็นหนังวัวเต็มเส้นแบบนี้เลย แบบนี้เลย อันนี้เนี่ยเราจัดโปรพิเศษอย่างที่บอกคลิปวันนี้มาสั้นๆ วันนี้มาสั้นๆ หนูขอเอาตัวเด็ดมาก่อนเลย เก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้น เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ สวยมาก เดี๋ยวหนูขออนุญาตให้ดูด้านหลัง หนูขออนุญาตให้ดูงานหนังวัวด้านหลัง แค่ เก้าร้อยเก้าสิบ หัวเป็น auto lock ทั้งหมด เอวเท่าไหร่ก็ใส่ได้ ความยาวอยู่ที่ สี่สิบแปด เอวไม่เกิน สี่สิบสี่ ได้ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้สีน้ำตาลผ่านไปดูสีดำของหนูก่อนดีกว่า นี่เลยสีดำ งานสีดำนะคะ ลายลายลายอู้ดูลายดูลายดูลาย ทุกเส้นงามเหมือนกันทุกเส้น งามเหมือนกันทุกเส้น ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทอ่ะลาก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 ให้ดูชัดๆ เอาชัดๆ เอาชัดๆ นี่เลย เก้าร้อยเก้าสิบ ลายงามๆนะเอ้ยราคาดีมาก ราคาดีมากราคาเหมือนหนังปลอมแล้วทุกวันนี้จริงๆ ลูกค้าคุ้มมากนะคะ ลูกค้าที่เปิดผ่านมาดูเอ่อเปิดผ่านมาเจอคลิปนี้ เปิดผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณลูกค้าค่ะ สนใจงานแบบไหนยังไงแจ้งเราเข้ามาได้ซื้อหนึ่งครั้งใช้ยาวๆงานหนังจระเข้แท้ต้องที่แทนสินค่ะ สวยทุกชิ้นคุ้มทุกอันทุกชิ้นคุ้มทุกชิ้นน้องบอกแบบนี้นะคะจัดส่งฟรีทุกรายการเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเราเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยนะคะ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยนะคะลูกค้าสามารถโทรสั่งสินค้าได้เลย ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด แปด ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด แปด หรือทักเข้ามาเพื่อดูสินค้าเพิ่มเติมได้ คุณลูกค้าที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าที่หน้าโรงงาน น้องกุลเรียนเชิญเลยค่ะ โรงงานแทนสินนะคะ อยู่ในซอยโรงฟอกหนังกมสามสิบ จังหวัดสมุทรปราการ มีแลนด์มาร์คที่สำคัญเป็น บี ที เอส เค ค่ะ ทักข้อความเข้ามาเพื่อขอเส้นทางได้เลย งานคุ้มงานถูกงานดีต้องที่แทนสินค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เครื่องหนังจระเข้แท้คุณภาพดีรอคุณลูกค้าอยู่รับเป็นชิ้นไหนดีคะ